เรื่องราวล่าสุดเรื่องราวดีๆที่แบบว่าเราซื้อบ้าน
โอ้กู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับต้องขอบคุณต้องขอบคุณพี่ที่เป็นเซลล์เขาเรียกอะไรครับคนที่ทำเรื่องให้ครับเขาทำเรื่องให้คือพี่ป๊อปพาไปดูหมู่บ้านที่ที่เราจะไปดูนี่แหละแต่เขาก็ที่หมู่บ้านนั้นเขาก็มีทีมงานที่จะแบบเพื่อทำเรื่องกู้ให้แล้วเอ้ยเราก็ลุ้นว่าแบบจะกู้ได้แบบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแบบถ้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็หาเงินเพื่อจะมาเติมใส่อีกกันครับ
ตื่นเติม
เติมผ่านนอก
ใจอีก
เพิ่มใส่อีกครับ
เออ
ก็เออได้กู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดีใจครับพอกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เออมันเหมือนเราได้ มันก็แบบเราเหมือนเราก็ จะได้แบบเออเอาอีกเงินที่ที่เก็บไว้ส่วนแรกเนี่ยไปซื้อของเข้าอะไรเนี้ยก็ก็ขอบก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็พาแม่พาหมาแมวมาอยู่แล้ว
เออแต่ก็เห็น
อย่างตอนนี้คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครบหมดแล้ว
อยู่กับพี่สาวแม่แล้วก็หมาแมวครับพร้อมค่อนข้างพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่าคุณตาคุณยายเขาติดเหลนที่ร้อยเอ็ดเขาไปไปมามา
เออก็คือเฮ็ดงานอย่างแบบหนักๆเลยทีนี้
ผมเฮ็ดงานอย่างเดียวเลยครับตอนนี้แบบหมุนอุ้ยปุ้ยเลย
เออความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับพอแบบได้มาอยู่พร้อมหน้ากันจริง
มันเหมือนหายเหนื่อยพี่มันมันหายเหนื่อยขึ้นแบบเหมือนเหมือนเมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่ได้มี อ่าที่ซุกหัวนอนที่เป็นของตัวเองอย่างอย่างไม่เคยมีที่ซุกหัวนอนของตัวเองอ่ะ ก็นอนนอนที่บ้านพี่เดือนพี่แบงค์ที่ที่เป็นที่บ้านพี่เดือนเขาก็ไปไปนอนที่บ้านพี่แบงค์พี่เดือนเหมือนเราก็ มันก็เราก็นอนจนชินอ่ะ
อ่าอ่า
มันมันก็ก็เป็นก็ดีครับแต่ว่าเหมือนเหมือนพอได้มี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 บ้านมันเหมือนมันเหมือนเรา เราได้มีแม่มีพี่สาวมีหมามีแมวอยู่มันเหมือนเราได้พลังใจเวลาเราทำงานเหนื่อยๆครับมันมันเหมือนเรากลับบ้านไปเจอรู้ว่าเขาอยู่บ้านอ่ะว่าแบบเราจะได้แบบรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้บางทีผมบางทีผมอยู่ที่แบบเหมือนเรามาอยู่กรุงเทพเราไม่มีญาติที่เป็นคนอยู่กรุงเทพครับไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนี้มันพอมาแล้วมันมันเหมือนเราเขาอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหายเหนื่อยเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครอะไรแบบนี้
การปักหลักครั้งนี้คือเรานับว่าเป็นประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดเลยครับ
โอ้สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าการที่ที่ได้กู้บ้านเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ถึงมันจะไม่ได้ได้เราไม่ได้มีตังค์ซื้อสดหรืออะไรก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็อย่างน้อยมันก็ได้เป็นสิ่งที่เราเออเก็บออมเผื่อสักวันหนึ่งเราจะได้จ่ายหมดอะไรแบบนี้มันก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนที่ อ่าครอบครัวอะไรแบบนี้มันมันเหมือนเป็นความฝันตั้งแต่เด็กครับพี่แล้วมัน ไปบ้านเงี้ยผมก็ชอบผมคนชอบทำอาหารก็ทำกินกับแม่กับพี่สาว
เออ อันนี้พิธี
อะไรแบบนี้
มีมีแอบมีแอบร้องไห้ไหม
ขึ้นบ้านใหม่อะไร
เก่งจังเลยร้องไห้แบบ
โอ้ไม่มีครับ มีแต่แบบแบบเสียน้ำตาให้กับขอบโต๊ะ
เดินชน
ไปเดินเตะอะไรแบบนี้ครับ
แต่ว่าเห็นว่าส่วนหนึ่งก็คือจะแบ่งปันเนาะมีเรื่องทำบุญเห็นสงกรานต์
เออ
อุ้ย
เพิ่งทำบุญยังไงบ้างคะที่โรงเรียน
ผม ต้องต้องเนี่ยครับพี่เดือนผู้จัดการผมพาไปทำตลอด
อืม
คือผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่มูก็ถือว่ามูแหละก็แบบ หมอดูดูหมอดูครับ หมอดูก็แนะนำว่าคืองานอาชีพผมผมก็ผมเชื่อ ตรึดความเชื่อส่วนบุคคลตรึดขึ้น
เออเออขึ้นขึ้นไว้ขึ้นไว้
อ้าว อ่า อ่าแบบว่าแบบแบบผมก็เชื่อว่าเหมือนงานของผมเนี่ยมันเป็นงานที่ให้ความสุขของของเอ่อให้ความสุขของของพี่น้องทุกคนแล้วก็เราเหมือนเราก็ได้ได้จากพี่น้องมาเหมือนกันเขารักเราแล้วก็เขาก็จ้างงานเราเรามีงานแล้วก็ได้เงินมาดูแลครอบครัวได้มีซื้อของที่เราอยากได้ซื้อซื้อสิ่งที่เราอยากได้มันต้องก่อนอื่นมันต้องแบบเหมือนเหมือนอาชีพผมมันมันเป็นอาอาชีพอ่าที่ผมผมคิดว่ามันเป็นอาชีพที่แบบ เหมือนใช้บุญวาสนาที่ที่ตัวเองแบบชาตินี้หรือไม่รู้ชาตินี้หรือชาติไหนนะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันใช้เยอะแล้วแบบพอเราไม่ทำบุญอ่ะมันเหมือนเราก็ใช้ไปวันๆมันหมดมันหมด มันก็ผมก็กลัวที่จะเกิดแบบสิ่งไม่ดีกับตัวเองแล้วก็พี่เดือน พาไปเสริมดวงไปไปทำบุญตลอด
ทำอะไรบ้างคะ
ไม่แต่ว่าเห็นไปทำช่วยเรื่องโรงเรียนอะไรอย่างนี้
ไป ใช่เออช่วยเรื่องโรงเรียนผ้าป่าครับไปทำทำโดมกับสนามเด็กเล่นให้อ่าโรงเรียนที่ผมเรียนตั้งแต่สมัยเด็กครับก็เหมือนเหมือนเหมือนแบบ เราก็เรียนที่นั่นมาตั้งแต่เด็กแล้วมันเหมือนโรงเรียน ผมรู้สึกว่าโรงเรียนมันเหมือนอยากให้เด็กๆไปเรียนโรงเรียนที่นี้ให้เยอะๆเพราะว่าทุกวันนี้มันเหมือนพอมันเก่ามันแก่แล้วแบบ อ่าลุงป้าน้าอาที่อยู่หมู่บ้านก็เขาก็จะบอกเอ้ยพาลูกหลานไปเรียนในเมืองหมดแต่ที่จริงแล้วแบบจริงๆเรียน แบบพอผมก็คิดว่าแบบจริงๆแบบการเรียนมันก็เรียนที่บ้านอะไรแบบนี้อยากให้อยู่กับพ่อแม่อะไรแบบนี้ครับเพราะบางทีแบบบางทีโตมาติดคือมันมีเหตุการณ์อย่างนี้ เด็กในหมู่บ้านผมเวลาไปเรียนต่างอำเภอพอโตมามันก็แม่เขามอไซค์ให้หน่อยแบบขับมอไซค์ไปแล้วแบบอุบัติเหตุโดนรถชนรถเหยียบตายกันอะไรแบบนี้มันเป็นผมรู้สึกว่าเลยแบบเออเผื่อชวนแบบเด็กๆรุ่นใหม่ไปเรียนที่หมู่บ้านเราเองแบบ
อยากอยากจะพัฒนาโรงเรียนที่บ้านของตัวเองอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็ก็คิดไว้ว่าแบบวันหนึ่งที่แบบตัวเองตัวเองมีโอกาส
ได้
เยอะขึ้น
ช่วยเหลือ
ผมคิดว่าน่าจะจะจะช่วยเยอะกว่านี้ครับเพราะทุกวันนี้มันก็เออเท่าที่ทำได้ครับก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดครับ
อยากจะช่วยอะไรอีกไหมคะอยากเอออยากจะช่วยช่วยอะไรอีกไหมมันยังขาดแคลนอะไรไหมคะพื้นที่ที่บ้านเรา
ขาดแคลนครับผมมันก็ขาดแคลนเรื่องแบบ พวกอาคารเรียนอะไรแบบนี้อยากให้ติดพัดลมให้เด็กๆอะไรแบบนี้ครับก็ก็แต่ผมก็พยายามที่จะทำก็พยายามที่จะทำทุกปีให้แบบถ้าโรงเรียนขาดอะไรผมก็จะทักถามเพื่อนที่มันสอนอยู่โรงเรียนนั้นก็เฮ้ยแบบขาดอะไรเพราะว่าแบบเดี๋ยวกูแบบโอนเดี๋ยวกูชวนแฟนคลับทำผ้าป่าแบบส่งอะไรแบบให้ไปซื้ออะไรหรือไม่ต้องทำผ้าป่าแบบมีเงินก้อนเนี้ยเดี๋ยวไปซื้อพัดลมมาติดให้เด็กๆอะไรแบบเนี้ย
ถ้าอย่างย้อนไปนิดนึงคือถ้าเกิดว่าที่ที่ที่เรามีทุกวันนี้เพราะว่าพี่ป๊อปให้ถูกไหม
ก็ครับใช่ครับก็เหมือนเหมือนผมผมรู้สึกว่าแบบ เราอ่ะโตเรามีอย่างวันนี้ได้ก็เพราะโอกาสนะครับพอวันหนึ่งเราสามารถที่ยื่นโอกาสให้กับ เล็กๆน้อยๆหรือไม่เยอะไม่มากผม ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าแบบมันเหมือนแบบเราได้ต่อเติม ต่อเติมความฝันได้เล็กๆน้อยๆต่อเติมแบบ ความรู้สึกดีๆให้กับเด็กๆหรือให้กับคนรอบข้างได้ได้บ้างหรือให้กับแบบคนที่แบบ ด้อยโอกาสนะครับเพราะก็คิดว่าไม่รู้ว่าทำได้เยอะเท่าไหร่แต่ผมก็พยายามทำให้มันดี ก็แบบทำพยายามทำให้ได้ครับเพราะผมก็ไม่ได้ใช่คนดีอะไรมากแต่ว่า
อย่างเมื่ออย่างเมื่อกี้บอกว่าสายมูสายมูแล้วก็เราไปไหว้อะไรมานะคะที่หนองคาย
ก็แบบ หนองคายไปไหว้ไอ้
พระธาตุกลางน้ำ
พระธาตุไอ้ พระธาตุหนองคายพระธาตุล่าหนอง
อ่ะ
ล่าหนองครับอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเอ้ยอะไรวะ
<laughs>
แม่น้ำโขงตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ แม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขงไว้ไว้ไว้กลางเลยครับก็นั่งเรือไปก็เออไปไปไปถวายผ้าผ้าไตร
เออแม่น้ำโขงเออ
ผ้าห่มพระธาตุ
<laughs> ไปเอาใหม่ไปถวายพระห่มพระธาตุอ่ะ
พระ ถวายผ้าห่มพระธาตุครับผมผมไปผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกพี่เดือนพาไปทำผมก็จะเออทำทำแต่ก็แบบปล่อยปลาคือผมเนี่ย
เออ เออ
คือ หมอดูที่ผมนับถือเขาบอกว่าผมอ่ะ มีปัญหาเรื่องแบบเจ็บเข่าเจ็บข้อเท้าเพราะช่วงนี้เจ็บจริงเพราะผมเตะบอลบ่อยมากแล้วแบบ เขาบอกว่าให้ไปปล่อยปลาปล่อยอะไรปล่อยสัตว์แบบหรือแบบช่วยเหลือแบบ ช่วยเหลือแบบคนที่ช่วยเหลือสัตว์ที่แบบหรือแบบ
อืม
เอ่อคนที่แบบเอ่อทำทานให้กับคนยากไร้อะไรแบบนี้ครับก็
อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อ
เล็กๆน้อยๆผมก็ทำ
ไม่ค่อยเชื่อเลย
พี่ครับ
ไม่เราอ่ะ
ทำครับ
เชื่อเชื่อนะ
เชื่อเชื่อครับผมก็ทำทำตลอดครับ
<laughs> แซวแซว อืม
ก็แบบพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
เออมีมีแบบได้อะไรแบบความแบบสิริมงคลหรือความขนลุกอะไรกลับมาบ้างไหมคะ
ขนลุกเหรอครับโอ้ย
ร้อน
ก็แบบมีครับ
เออ
เอาน้ำแม่น้ำไอ้
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงมาลูบหัวมันเย็น
เออเป็นไงเย็น
เย็นสวยๆขนลุกเลยครับ
เย็นขนลุก เออเออหลายๆคนก็แบบลุ้นเรื่องทำบุญบ้านใหม่อะไรอย่างงี้เออยังไงคะ
โอ้ย ผมยังหาวันวันว่างไม่ได้เลยครับ
เออเออ
นี่ชวนไว้หมดแล้วชวน
ชวนเลยแล้วชวนพี่ๆ
ชวนพี่ๆไทยทศชวน นี่ไปชวนพี่ป๊อปนี่ชวนแบบคนที่แบบ
อ่า
ชวนทุกคนเลย
เออ
ชวนญาติที่เป็นเพื่อนมิตรญาติมิตรสนิทมาหมด
เออไปเลย
ก็มาแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะ
มันเออ
สุดท้ายฝากบอกอะไรถึงพี่ป๊อปหน่อยว่าพี่ป๊อป ขอบคุณพี่อะไรพี่ป๊อปหน่อยแบบที่มีทุกวันนี้
เออ
อืม
จริงๆก็ขอบคุณพี่ป๊อปนะครับเพราะว่าพี่ป๊อปคือคนที่เหมือนเปิดประตูที่ทำให้ผมรู้รู้ว่าแบบผมชอบผมรักอะไรจริงๆเพราะว่าถ้าพี่ป๊อปไม่กดหันวันนั้นผมก็ไม่มีที่ไม่มีโจอี้ภูวศิษฐ์ที่จะกล้าที่จะเดินตามความฝันด้วยแบบอย่างนี้ครับก็ก็ก็ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
ขออย่างหนึ่งขออย่างหนึ่งตัวเลขที่บ้านบ้านเลขที่อืม
พี่เดือน
บ้านเลขที่เลย
บ้านเลขที่ผมอะไรนะ
บ้านเลขที่เลย
บ้านเลขที่ผม
มีไหม มีลงรูปในในไอจีไหม
ไอ้บ้านเลขที่ผมครับ
เออ
มีเก้าอ่ะ
เออเออเลิศ
มีทับมีทับ
ไม่ทับ
มี
ทับหนึ่ง <laughs>
เออเออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ